สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิชานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวัสดียามเช้านะคะ นิชาหายไปหลายวัน หายไปกับสายฝนและก็มาพร้อมกับสายฝน เย็นชุ่มฉ่ำวันนี้ฝนตกทั่วฟ้า ที่ไหนๆก็จะมีน้ำฝน ขอให้ความรักเป็นดั่งน้ำฝน ขอให้หัวใจของคุณท่วมล้นด้วยความรู้สึกเบาสบายใจและเต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจที่ดีนะคะ วันนี้นิชามาพร้อมกับ Number of God ให้ Number of God นำทาง วันนี้มีข้อความใดอยากส่งถึงคุณคะ ข้อความจาก Number of God ส่งถึงคุณ ห้าห้าห้า ทุกสิ่งกำลังอวยพรให้หัวใจของคุณ คุณกำลังได้รับคำอวยพร และขอให้รู้ว่าไม่ว่าชีวิตเราจะพบเจอสิ่งใดปัญหาอุปสรรคมากมาย ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา มันเป็นช่วงเวลาที่ดี และเป็นช่วงเวลาที่เราจะรู้ว่าหัวใจของเรานั้นมั่งคั่งและเต็มไปด้วยความหวังและกำลังใจ เต็มไปด้วยความรัก ไม่ว่าเราจะกำลังคิดสิ่งใดอยู่ขอให้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังอวยพรให้เราอยู่ในทุกวินาทีที่เราอยู่ที่นี่ และขอให้ยังคงความรัก ยังคงความหวัง ยังคงกำลังใจที่ดี สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างจะพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณกำลังได้รับการอวยพรในทุกๆสิ่งที่เป็นคุณนะคะ ทุกๆสิ่งอวยพรให้คุณ คุณได้รับการปกป้อง และคุณเป็นความรัก คุณคือความหวัง คุณคือความโชคดี และเราจะอยู่กับความสมปรารถนาในทุกๆวัน สี่สี่ห้าห้า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด เราอยู่กับเจ้า ขอให้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คอยปกป้องเราอยู่เสมอนะคะ ขอให้อุ่นใจอบอุ่นในหัวใจ เราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง พลังงานดีๆ คอยอยู่ท่ามกลางและช่วยเหลือเรา คอย support ให้หัวใจของเราได้มีกำลังกายและกำลังใจที่ดีเสมอใต้สำรับเป็น หกหกหก จงเป็นพยานในความดีงาม ความดีงามจะทำให้หัวใจของเราอิ่มฟูและเต็มไปด้วยความรักและความเมตตาในตนเองนะคะ ขอให้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรและให้กำลังใจคุณอยู่ในทุกๆที่ ไม่ว่ากำลังทำสิ่งใดอยู่ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ ขอให้เชื่อว่ากับจักรวาลกำลังจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาให้คุณอยู่เสมอนะคะ วันนี้ให้พี่ทารอตสำรับนี้ส่งกำลังใจถึงคุณ สิ่งใดคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ นับจากนี้ไป นับจากนี้ สิ่งใดจะเข้ามาในชีวิตของคุณ Six of Pentacles หกเหรียญ คือความรัก ความสุข ความหวัง กำลังใจ ความอบอุ่น สิ่งต่างๆที่คุณทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ผ่านมา สิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับมาให้คุณได้รำลึก และให้คุณได้อยู่กับในช่วงเวลาของปัจจุบันที่มีความสุข หกเหรียญ แทนความรัก ที่คุณมีให้กับตัวเอง แทนความรักที่คนรักของคุณยังคงรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง และอีกหนึ่งความรักที่ความรักในครอบครัวคือความอบอุ่น ความเอื้อเฟื้อ ความเมตตา ความเข้าอกเข้าใจ ความสามัคคี ความกลมเกลียว และการเป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะไม่แยกจากความรัก เพราะเราคือความรักนะคะ ขอให้รู้ว่าสิ่งดีๆ อยู่กับคุณอยู่เสมอ เมื่อคุณมองหาคุณจะมองเห็น คุณจะมองเห็นแต่ความเข้าใจ เพราะคุณคือความเข้าใจที่แท้จริง ความรักที่แท้จริงคือการที่เราสามารถมองเห็นพระเจ้าในตัวของผู้อื่น และเราสามารถมองเห็นพระเจ้าในตัวของเราเอง เหนือสิ่งอื่นใด ความรักที่เป็นนิจนิรันดร์คือการที่เราสามารถมองเห็นพระเจ้าในตัวของกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นในทุกๆความสัมพันธ์ ขอให้รู้ว่าเราแต่ละคนมีพระเจ้าอยู่ในตัวเองนะคะ ขอให้เชื่อมั่นและขอให้ดูแลตัวเอง โอบกอดตัวเอง โอบกอดคนที่เรารัก เพราะเราต่างเป็นพระเจ้า ที่จะทำให้หัวใจของเรา เติมเต็ม และเป็นความรัก ที่ไม่มีทางจะเปลี่ยนแปลงหกเหรียญคือความรักเก่าๆ สิ่งที่คุณเป็นจะย้อนกลับมาในชีวิตของคุณ ทำให้คุณเป็นสิ่ง ที่สมปรารถนาในตนเองนะคะ สิ่งใดอีกคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เมื่อคุณรักตัวเองมากพอและคุณเป็นพลังของความรักความโชคดี ความมั่งคั่ง ความสมปรารถนา สิ่งไหนคะ พี่ไพ่ส่งข้อความถึงคุณ The Chariot ชีวิตของคุณ จะเต็มไปด้วยอิสรภาพ อิสรภาพทางด้าน ความรู้สึกอิสรภาพที่ได้เป็นตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะใช้ชีวิตในทุกๆวัน เหมือนการได้โบยบินและมองเห็นคุณค่า มองเห็นความงาม มองเห็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณเต็มไปด้วยพลังงานของความอบอุ่น ความเข้าใจ และความรู้สึกขอบคุณ The Chariot คือการที่คุณสามารถควบคุมอารมณ์ และคุณสามารถ ใช้ชีวิตในทุกๆวัน ท่ามกลางความวุ่นวายสับสน แต่คุณสามารถเป็นผู้ควบคุม จักรวาลของคุณ คุณเข้าใจและคุณจะอยู่เหนือความดราม่า ความเศร้า และคุณจะนำพาตัวเองให้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นอิสระ อิสระจาก สิ่งที่คุณไม่เข้าใจ ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยการเติมเต็มและเต็มไปด้วยพลังงานของกำลังใจและความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานสบายใจนะคะ สิ่งใดอีกคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ Three of Swords สามดาบ สิ่งที่จะทำให้คุณได้พบแสงสว่าง นั่นคือการที่คุณสามารถตระหนักรู้และเข้าใจในตนเอง ว่าสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจ สิ่งที่ทำให้เราไม่เข้าใจ คุณจะเข้าใจแสงสว่างของพระอาทิตย์ และพลังงานดีๆกำลังส่องแสงเข้ามาในชีวิตของคุณ ขอให้เชื่อมั่นว่าตัวคุณนั้นสามารถจะผ่านทุกเรื่องราวผ่านทุกอุปสรรค และตัวคุณจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะนำพาให้คุณไปพบ และเข้าใกล้ตัวตนของคุณมากที่สุดนะคะ คุณจะแกร่งในแบบคุณ และคุณจะสง่างามในแบบที่คุณเป็นนะคะ อีกหนึ่งข้อความนะคะ Nine of Pentacles สิ่งที่จะนำพาให้คุณไปอยู่ในพื้นที่ที่คุณเป็นผู้เป็นที่รัก และอยู่ในพื้นที่ของความปลอดภัย อยู่ในเซฟโซน อยู่ในบ้าน อยู่ในหัวใจของตัวเอง คุณรักตัวเอง พลังงานของคุณเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความรู้สึกพอใจ เข้าใจ และผ่อนคลายนะคะ สิ่งต่างๆจะนำพาให้คุณไปอยู่ในจุดที่ผ่อนคลายและสบายใจที่สุดเสมอนะคะ ใต้สำรับเป็น Two of Pentacles สิ่งต่างๆจะย้อนกลับมาหาคุณ และคุณจะต้องเลือกเส้นทางที่ทำให้คุณสามารถยิ้มได้ สิ่งไหนที่ทำให้เราสบายใจ สิ่งไหนที่เบาใจ เส้นทางนั้นคือเส้นทางที่ใช่ และพระเจ้าอยู่ในเส้นทางที่คุณยิ้มเสมอนะคะ เส้นทางที่คุณยิ้มเบาสบายใจ สิ่งต่างๆจะย้อนกลับมาหาคุณ เพราะคุณคือพลังงานของความรักและความอบอุ่นในตนเองนะคะ สิ่งต่างๆจะย้อนกลับมาหาคุณ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณเป็นพลังงานที่ดี คุณคือความรัก คุณคือความมั่งคั่ง และคุณคือความสมปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ เลิฟเลิฟ